สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงของคนเกิดวันพฤหัส ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยคลิปนี้จะมีคำทำนายอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม หรือพูดง่ายๆก็คือมันคือดวงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าคนเกิดวันพฤหัสทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเลยนะ พี่หมอจะขออนุญาตเป็นตัวแทนของทุกคนนะคะ ในการหยิบไพ่ในการเปิดไพ่เพื่อมาคุยมาถามมาทำนายนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลา 16-31 กรกฎาคมมีแนวโน้ม มีทิศทาง มีสถานการณ์นะคะ ยังไงบ้างทั้งของคนโสดทั้งของคนมีคู่ทุกคนฟังได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพอคลิปของดวง ครึ่งเดือนหลังของคนทั้ง 7 วันลงครบหมดแล้วนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพ ก็จะเข้าสู่การทยอยลงคลิป 12 ลัคนาราศีของเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ครบ 4 เรื่องเหมือนกันนะคะการงานการเงิน 1 คลิป แล้วก็ความรัก ความสัมพันธ์กับสุขภาพ 1 คลิปนะคะ ก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครเข้าไปฟังแล้วรู้สึกว่าคลิปมันมี อันไหนตรงไหนอยากแบบ แก้หน่อยไหมปรับตรงนี้หน่อยไหม หรือว่า มันมีอะไรที่ อยากจะเขาเรียกว่ายังไงแนะนำอะไรเงี้ยค่ะ พี่หมอก็ยินดีนะคะ แล้วก็อยากได้ด้วย อยากได้คำแนะนำของทุกคนด้วยนะ อันนี้ขออนุญาตฝากคลิปต่างๆ ตั้งแต่ช่วงต้นเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าพอดูแบบครบทุกเรื่องส่วนใหญ่นะ ไม่มีใครฟังตอนท้าย พี่หมอจะไปพูดฝากคลิปตอนท้ายซะส่วนใหญ่นะคะ ขอลองปรับมาเป็นช่วงต้นคลิปดูบ้างนะคะ โอเคค่ะ พอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนวันพฤหัสกันดีกว่า ก็เหมือนเดิม ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนวันพฤหัสทุกคนที่กำลังฟังคลิปของพี่หมออยู่นะคะ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมของคนเกิดวันพฤหัสจะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์อะไรยังไงบ้าง โอเค สำหรับคนโสดที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือคนวันพฤหัสที่เป็นโสดนั่นเองนะ ในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าให้สรุปอะ คือก็ยังโสด แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้พี่หมอฟังไปเรื่อยๆดูก่อนนะคะ คือหลายๆคนก็มีคนคุยหลายๆคนก็มีคนที่แบบคุยมานานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าคนวันพฤหัสเนี่ยในช่วงระยะเวลา 2 อาทิตย์นี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องความรัก ไม่ได้โฟกัสที่คนคุยคนนั้นหรือถ้ามีคนที่ชอบก็แทบจะไม่ได้สนใจหรือไปชอบแบบว่าไปโฟกัสเขาอะชอบมันยังชอบเหมือนเดิมแหละแต่ว่าไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปชอบเอ้ยไม่ได้ไปโฟกัสไม่ได้ไปโฟกัสเขาขนาดนั้นนะคะ อย่าง part ที่แบบสมมติว่าเป็นคนที่เราชอบแล้วเราแบบไปตามเที่ยวไรเที่ยวคือ มีใครรู้จักศัพท์คำนี้ไหมก็คือตามจีบเนาะไปตามจีบเขาหรืออะไรใดๆอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ แต่พอมา2อาทิตย์นี้เนี่ยคุณจะหยุดคุณจะเบรกมันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ชอบเขาแล้วพี่หมอมองว่าคุณก็ยังชอบเขาเหมือนเดิมแต่ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่1ประเด็นแรกเลยสิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของการงานนะคะจะเข้ามามีบทบาทเข้ามามีอิทธิพลกับคนวันพฤหัสค่อนข้างมากค่ะมันทำให้ พอเราจะเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าไปสนใจใครเนี่ยมันทำได้ไม่เต็มที่ค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ายัง เอาไว้ก่อนถ้างั้นก็เอาไว้ก่อนยังไงเขาก็ ยังไงเราก็ได้แต่ชอบเขายังไงก็เป็นแค่คนคุยยังไงก็ยังไม่ได้พัฒนา หรือต่อให้อยากพัฒนาคือมันแทบจะไม่มีความคิดนั้น เลยในช่วง2อาทิตย์นี้ในช่วง16ถึง31เนี่ยพี่หมอมองว่าประเด็นหลักๆคือเราจะไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องของการงานการเงินหรือว่าบริบทอื่นๆบางคนอาจจะมีปัญหาอื่นๆในชีวิตอะเนาะที่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเกี่ยวกับแค่การงานการเงินก็ได้นะคะแต่หลักๆคือเราไปโฟกัสเรื่องอื่นนั่นเองทั้งๆที่ เราจะมีคนที่ชอบหรือเราจะไม่มีก็ตามโอเคไหมคนโสดส่วนใหญ่อะก็เลยยังเป็นพลังงานนั้นแต่เดี๋ยวพี่หมออ่านแยกให้แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นคนคุยนะ เป็นคนโสดที่มีคนคุยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะสักทีเนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนวันพฤหัสอยากให้เขาชัดเจนค่ะ อยากให้เขาแบบพูดมาเลยว่าที่เราคุยกันอยู่คืออะไร อยากจะแบบ พูดง่ายๆก็คืออยากมีคอมมิตเมนต์กับคนคนนี้แล้วมานานแล้วประมาณนึงนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเคย ส่งสัญญาณ หรือบางคนเคยถามไปเลยตรงๆ บางคนก็อาจจะเป็นสัญญาณว่า ที่เราคุยกันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้คำตอบอะไรกลับมานะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลหลักหรอก พี่หมอมองว่ามันไม่ใช่เหตุผลหลัก คนวันพฤหัสเนี่ย พอจะเดาได้ว่าทำไมเรายังไม่ได้คำตอบค่ะ อาจจะเพราะว่าเรากับเขาเนี่ย หลายๆคู่อยู่ห่างกัน หลายๆคู่ ยังไม่ได้คลิกกันแบบ 100% อะไรเงี้ย แต่ว่าคนวันที่เราอยากได้สถานะ เพียงเพราะว่าเราอยากให้มันชัดเจน บางคนชอบไง บางคนชอบความชัดเจนอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราดูกันลงลึกลงไปนิสัยใจคอนะคะ หรือดีเทลอื่นๆของเราของเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันยังมีความที่แบบว่าไม่ได้แบบไปคู่กันได้แบบ 100% นะคะ เพราะฉะนั้นมาในช่วง 2 อาทิตย์นี้เนี่ย ความที่มันมีอะไรแบบนี้แหละ อยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะ มันก็เลยทำให้พอมันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าเข้ามาอะค่ะ จะเป็นการงาน จะเป็นการเงิน หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆไปเลยก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คนวันพฤหัสน่ะ เอาเวลาไปสนใจเรื่องนั้นก่อน เพราะ เหมือนคุณจะคิดว่าก็ในเมื่ออันนี้มันก็ยังแบบไม่ได้ชัดเจนอะไรเลย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เครียดกับมันขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องใส่ใจหรือว่าซีเรียสในเรื่องของความสัมพันธ์ขนาดนั้น งั้นก็งั้นเดี๋ยวเราก็ให้มันอยู่อย่างเงี้ยไปก่อน ก็คือปล่อยไว้อย่างเงี้ย ไม่ได้จะแบบเทเขา ไม่ได้ว่าจะหยุดชอบหยุดคุย ไม่ใช่นะคะ เราเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนจุดโฟกัสน่ะ จากที่เราแบบโฟกัสเขาเนาะ ก่อนหน้านี้งานเราไม่ได้มีปัญหา งานเราไม่ได้มีปัญหา แต่เรามีคนคุย ก็คุยกันได้ คุยกันได้ทุกวัน ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอช่วงนี้งานเรามีปัญหาเนาะ คนคุยมันก็แค่คนคุยอะ ทุกคนพอนึกออกไหม คนคุยคนที่ชอบมันก็แค่คนคุยคนที่ชอบ มันไม่ได้มีคอมมิตเมนต์ ไม่ได้เป็นแฟนกัน ไม่ได้เป็นคู่สามีภรรยากันอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปโฟกัสเขาขนาดนั้น คือเรื่องงานฉันก็เครียดแล้ว เรื่องอื่นฉันก็เครียดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วง 2 อาทิตย์นี้เนี่ย คนโสดนะ ที่เกิดวัน คนวันพฤหัสที่เป็นคนโสดนะคะ ก็จะมีความคิดที่ว่า ในเมื่อมันยังไม่ได้มีอะไรตายตัว ไม่ได้มีอะไรแน่นอน ก็ยังไม่ต้องไปซีเรียส หันมาสนใจเรื่องที่มันแบบเป็นเรื่องสำคัญในช่วง 2 อาทิตย์นี้ก่อนดีกว่า บางคนต่อให้ไม่ได้มีคนคุย ไม่ได้มีคนคุย ไม่ได้มีคนที่ชอบ ไม่ได้มีคนมาจีบ ไม่ได้มีใครเลย ก็ต้องพูดเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเรื่องอื่นมันสำคัญกว่าจนทำให้คุณเนี่ย ไม่ได้แบบไปโฟกัสหรือไปมองหาใครเลยให้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ คนวันพฤหัสที่เป็นโสด คือมีเกณฑ์จะมีคนคุย แต่อาจจะไม่ได้โฟกัสเขามากมีเกณฑ์จะมีคนมาชอบ แต่อาจจะไม่ได้ให้เวลาเขามาก ไม่ได้ไปแบบ สนอกสนใจอะไรเขามากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยพี่หมอมองว่าค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตโสดด้วยซ้ำไปนะ การที่มีคนคุยหรือการที่มีคนเข้ามาจีบโอเคคุณรู้สึกดี แต่ว่ามันไม่ได้แบบว้าวอ่ะ มันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่า เขาทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะแบบ พัฒนากับเขาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เบอร์นั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะ happy กับตัวเองดี ก็เลยแบบ ไม่จำเป็นที่ต้องง้อความสัมพันธ์เท่าไหร่ อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่หมอเห็น ใน part ของคนโสดนะคะ ต่อมาสำหรับคนมีคู่นะคะ ต้องบอกว่าคนมีคู่ในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยทั้งเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็เหนื่อยทั้งเรื่องความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าถามพี่หมอว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาหรอ เอาจริงไม่ได้เห็นปัญหา ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าแค่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณสองคนกำลังทำอยู่มันเหนื่อย เหมือนคนสองคนพยายามทำอะไร บางอย่างร่วมกันในความสัมพันธ์แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มันเหนื่อยอะค่ะ อย่างเมื่อกี้เนี้ยพี่หมอยกตัวอย่างคนคุยที่อยู่ใน part ของ รักทางไกลเนาะเป็นคนคุยแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ไม่ได้โฟกัสถูกไหม พอมาเป็นคนมีคู่ปุ๊บก็เป็นได้นะคะ ก็คือสมมุติว่าคู่ของเราเนี่ยอยู่ห่างจากเราอะอยู่ไกลเรานะคะ สิ่งที่คุณสองคนกำลังพยายามก็คือพยายามที่จะ หาเวลามาใช้ร่วมกัน พยายามที่จะแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกัน พยายามที่จะประคับประคอง ช่วงเวลาอันแสนยาก อันแสนเหนื่อยเหล่านี้ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มันเป็นความเหนื่อยอย่างที่พี่หมอบอกคือ ต้องพูดเลยนะว่าคนวันพฤหัสเนี่ยเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็น part คนมีคู่หรือไม่มีคู่สิ่งที่มันจะเหนื่อยจริงๆของคุณในช่วง2อาทิตย์เนี้ยพี่หมอมองไปที่เรื่องการงานอะพอมันมีเรื่องอื่นอะงานหรือเรื่องอื่นๆที่มันเหนื่อยกับชีวิตเรามากๆแล้วอะค่ะแล้วพอมันมองกลับเข้ามาที่ความรักความสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยอะอันนี้ก็วนกลับมาเนาะต่อให้คุณมีคู่อะคุณก็จะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยอีกเรื่องนึงของคุณอะเพราะฉะนั้นในช่วง2อาทิตย์นี้เราอาจจะแบบ ห่างกันหน่อยคุยกันน้อยหรือว่าแชร์อะไรบางอย่างร่วมกันแบบ แค่เท่าที่จำเป็นนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องอื่นให้เราให้เขาอะสนใจมากกว่านะคะแต่ถามว่ามีปัญหาไหมคือพี่หมอก็ไม่ได้เห็นปัญหานะคนวันพฤหัสเองเนี่ย พี่หมอพูดชื่อวันผิดบ้างไหมเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้พี่หมอเพิ่งอ่านวันพุธถ้ามีพูดวันพุธวันพุธวันพุธไปนะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะบางทีมันพูดเพลินนะคะ ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่าพี่หมอทำคลิปคนวันพฤหัสอยู่แต่อาจจะเผลอพูดวันผิดนะคะ ก็ คนวันพฤหัสเนี่ยก็จะรู้ดีค่ะอย่างที่บอกว่า เราเหนื่อยแล้วอะเราเหนื่อยในแง่ของสิ่งที่เรารับเรื่องอื่นๆเนี่ยเราเหนื่อยเยอะแล้วเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เราไม่ได้อยากให้มันเหนื่อยอีก อะไรที่มันปล่อยได้ก็ปล่อยถ้าเกิดเราทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันอย่างเงี้ยปล่อยได้ก็ปล่อยจะไม่ไปทะเลาะต่อจะไม่ไปเอาชนะจะไม่ไปทำให้มันอลังการบานปลายใหญ่โตนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะ อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงหาเวลามาเจอกันยากคุยกันยาก ต้องแบบพยายามใช้ความเข้าใจให้กันและกันมากๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราแบบ ใช้เวลาอยู่กับอย่างอื่นมากกว่าเขาเขาใช้เวลาอยู่กับอย่างอื่นมากกว่าเราอย่างที่พี่หมอพูดน่ะแต่จริงๆแล้วคนสองคนยังรักกันอยู่คนสองคนยังนึกถึงกันอยู่คนสองคนยังรู้ว่าเรายังมีเขาเขายังมีเรามันก็เลย ไม่ได้จัดว่าแย่อะคือมันไม่ได้มีปัญหาในแง่ของความรู้สึกแต่มันอาจจะอยู่ในช่วงที่สถานการณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยมากกว่าสถานการณ์ในด้านอื่นของคุณนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมันก็อาจจะกระเทือนมาถึงความรักได้เล็กน้อยนะคะ เราแค่ไม่อยากให้ความรักเข้ามาเป็นเรื่องที่เหนื่อยของเราอีกเรื่องนึงเราก็เลยเลือกที่จะหันไปโฟกัสเรื่องอื่นเยอะหน่อยประมาณนี้นะคะ สำหรับ คนเกิดวันพฤหัสที่มีคู่แล้วอันนี้ก็ได้ทุกคู่เลยนะก็จะมีเกณฑ์แบบนี้นะคะ อ้อถ้าจะให้ระวังอะไรพี่หมออยากให้ระวังไม่คุณก็เขานะใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยพี่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์ที่ จะเผลอทำพฤติกรรมในลักษณะที่ไม่ค่อยน่ารักอ่ะเช่นจุกจิกจู้จี้เจ้า ชอบบังคับเจ้ากี้เจ้าการบงการอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้แบบเป็นนิสัยที่คุณทำมา ก่อนแต่ว่า2อาทิตย์เนี้ย ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องอื่นเนาะที่เราเครียดเยอะแล้วนะคะ แล้วเราเผลอมันมีเกณฑ์อะที่คุณจะไปเผลอทำแบบนี้กับคนรักเพราะว่ามันเหมือนเราแบบมีเรื่องให้คิดให้ทำเยอะมากแล้วมันก็กลายเป็นว่าพอเป็นความรักปุ๊บเราอยาก control มันให้มันแบบว่าออกมาตามที่เราอยากได้เพราะว่าเราไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเครียดของเราอีกเรื่องนึงเนี่ยคือสิ่งที่รู้สึกว่าถ้าจะต้องระวังก็ให้ระวังเรื่องอะไรแบบนี้นะคะอย่าไปแบบ จุกจิกเกินไปจู้จี้เกินไป ทำตัวเป็นจอมบงการอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะให้พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ไปด้วยกันดีกว่ามีอะไรก็คุยกันหันหน้าคุยกันเผลอๆจริงๆแล้วนะไอ้เรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ของคุณในช่วง2อาทิตย์เนี้ย การงานการเงินอะไรใดๆก็ตามเนี่ยถ้าคุณคุยกับคนรักคุณนะพี่หมอมองว่ามันจะกลายเป็นว่าเขาสามารถทำให้เราสบายใจได้นะแต่ว่าสิ่งที่คนวันพฤหัสคิดคือไม่ไงเราไม่ได้มองเขาแบบนั้นเราไม่ได้มอง ความรักไปในทิศทางนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าความรักเนี่ยมันควรจะอยู่ของมันแค่นี้ ไม่อยากให้แบบมันเข้ามาเป็นเรื่องที่กวนใจ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่คนเลย บางคนฟังแล้วอาจจะได้ไอเดียว่าหรือว่าจะจริงแฮะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเราเครียดเรื่องงาน เราเผลอทำนิสัยอย่างนี้กับแฟนเราจริงๆ อย่างนี้เราต้องลดเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองก็ปล่อยผ่านเนาะ ก็อาจจะเป็นของอย่างที่พูดค่ะ เพื่อนคนเกิดวันพฤหัสท่านอื่นๆที่กำลังฟังอยู่พร้อมกันก็ได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันในเรื่องของสุขภาพเนาะ สุขภาพของคนวันพฤหัสนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าถ้าใครแบบมีปัญหาสุขภาพอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก่อนจะเข้ามานั่งฟังคลิปนี้เนี่ย ช่วงนี้เรามีปัญหาสุขภาพอยู่อะไรใดๆ รู้สึกว่ามันยังอยู่ในช่วงที่ 16-31 กรกฎาคมเนี่ย พี่หมอมองว่ามันยังอยู่ในช่วงที่คุณเนี่ยยังต้องใส่ใจมันเป็นพิเศษนะ สมมุติคุณหมอบอกว่า ช่วงนี้คนไข้ต้องทานยาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ คุณก็ยังจะต้องดูแลตัวเองตามที่คุณหมอสั่งอยู่นะคะ เหมือนกับว่าอาการของโรคเนี่ยมันยังไม่หายไป หรือว่าปัญหาสุขภาพนั้นๆเนี่ย มันยังไม่ได้ดีขึ้นแบบ 100% พูดง่ายๆคือมันยังอยู่ในช่วงที่เราต้องดูแลตัวเองนั่นเองนะคะ ก็อาจจะต้องใส่ใจตัวเองนิดนึงสำหรับใครที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ก่อนแล้ว ต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีวินัยในการทานยาในการไปหาคุณหมออะไรใดๆอย่างนี้นะคะส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพเลย ก็ต้องบอกว่าในช่วง 2 อาทิตย์นี้นะ หรือครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม หากจะเกิดปัญหาสุขภาพ สิ่งที่พี่หมอเห็นเนี่ย ก็จะมาในเรื่องของ อาการ ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อ เอ็นอักเสบ ข้อต่อตามร่าง ข้อต่อต่างๆ ตามร่างกายเรานะคะ ข้อเท้า ข้อมือ ข้อเข่า อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ อาจจะมีอาการอักเสบเจ็บอะไรประมาณนี้ แล้วก็บางคนก็จะมีในเรื่องของความเครียดสะสม บางคนก็จะมีความรู้สึกเหมือนร่างกายมันไม่สดชื่นนะคะ อันนี้ก็อาจจะมาจากพฤติกรรมก็ได้ค่ะ ช่วง 2 อาทิตย์นี้เมื่อกี้เราเห็นกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ยังมองไปถึงการงานได้ว่าการงานเหมือนจะยุ่งเนาะ ก็มีส่วน พอเข้าสู่โหมดสุขภาพเนี่ย ก็อย่าว่าแต่เอาเวลาให้คนรักเลยเห็นไหมเอาเวลาดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยคนวันพฤหัสก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหันมาดูแลตัวเองนิดนึงนะรู้สึกว่าจะมีปัญหาเหล่านี้ ปัญหาสุขภาพประมาณนี้เกิดขึ้นได้ง่ายเป็นพิเศษในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎานะคะ โอเคค่ะในที่สุดก็ ครบแล้วนะคะสำหรับดวงครึ่งเดือนหลังของคนเกิดวันพฤหัสนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินพี่หมอลงไปแล้วลองไปย้อนหาฟังดูหรือจะรอท้ายคลิปมันจะขึ้นมาก็กดไปลองฟังกันดูได้นะคะในเรื่องของการงานกับการเงินช่วงครึ่งเดือนหลังหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจ ในประเด็นไหนตรงไหน อย่างที่พี่หมอแนะนำเสมอมานะคะทุกคนก็วางความไม่สบายใจลงไว้กับคลิปนี้ได้เลยนะให้มันอยู่ในช่องพี่หมอต่อไปนะไม่ต้องแบกออกไปนะคะส่วนตรงไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ฟังแล้วรู้สึกว่า มันช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในช่วง2อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมได้ดีขึ้นก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสตอรี่ของทุกคนนะคะกิจวัตรประจำวันของทุกคนได้เลยนะคะขอขอบคุณ คนเกิดวันศุกร์ทุกคนขอขอบคุณคนเกิดวันพฤหัสทุกคนนะคะแหมจะดีอยู่แล้วมาตายตอนจบขอขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ